ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับกลับมาพบพอกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับ แปดเจ็ดศูนย์ แปดสองเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกศูนย์แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาออกหกสอง ล่างงวดนี้มาออกสองเจ็ดบนนะพี่น้อง ครับชุดพ่อแต้มสรุปให้พี่น้อง ตัวเด่นบ่มาจักตัวพี่น้องมาตัวรอง นะครับ ศูนย์ ศูนย์บ่มีคะแนนนะพี่น้อง ศูนย์แปด สอง สองเจ็ดนะครับ ครับส่วนตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ห้ากับหกบ่มาจักตัวเลยพี่น้อง มาตัวรองเจ็ดกับแปด ครับมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดกับแปด นะครับ ครับวันนี้พ่อแต้มมันจะพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ได้ได้เข้าอาจารย์ได้ได้หลุดนะพี่น้อง ครับ จำกับขอโทษขออภัยหลายๆได้อพี่น้องเด้อ เด่นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาตัวรอง ครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจาก ปู่ศรีสะเกษนะพี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดสี่กับแปดเน้นที่สี่ สี่บ่มานะพี่น้องเนาะมาแปด มีเจ็ดมีแปดอยู่นะพี่น้องเนาะเลขแต่ว่าจับคู่หลุดนะครับ สี่เจ็ดสี่แปด ครับจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะเขาตะเลขวิ่งปู่ศรีสะเกษนะครับ อ่าพ่อแต้มขอกราบขอบคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อ พ่อสวัสดิ์เด่นบนล่างหนึ่งสามสี่ บ่มาจักตัวเลยพี่น้องหนึ่งกับบ่มาสามกับบ่มา สี่กับบ่มานะครับ จับคู่กะ หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะมีแต่สองตัวเดียวชุดวิน นะครับ เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะมีแค่เจ็ดสี่ ออกสองเจ็ดนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อโอ้เซียนชัยวานเข่าแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด หกบัวมานะพี่น้องเนาะ มาเจ็ดนะครับ ครับมาเบิดทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องแต่ว่าไปเน้นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ออกสองเจ็ดเข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อเซียนชัยวานเนี่ย แปดศูนย์ก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ออกเลขออกศูนย์แปดให้แปดศูนย์ แตกทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง แต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ เจ็ดแปด ศูนย์ สอง นะครับ โอ้หมวดที่เซียนชัยวานทำงาน เข่าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ ไปต่อครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อที่เซียนขาดปัดได้อพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งรูดแปดกับสองพี่น้องมาเบิดทั้งสองตัว ครับแปดกับมาเนาะพี่น้องเนาะ สองกับมา ครับแต่ว่าจับคู่บันนี่พี่น้องโอ้เพีย สองแปดเจ็ดพี่น้อง แตกสามตัวตัวนี้ สามตัวโตดได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าแปดเจ็ดนี่พี่น้องเนาะ ครับพี่น้องทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเพิ่นเอาเลขหลักแสนหลักหมื่นเป็นเลขล่าง แปดเจ็ดเข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับสามตัวแตกได้พี่น้องเด้อของเซียนขาดปัดเนี่ย สามตัวโตดเนาะพี่น้องเนาะ สองแปดเจ็ดออก แปดสองเจ็ดนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงเด้อพี่น้อง แม่ยายนง บนล่างวิ่งรูดแปดเก้าสองเน้นที่แปด แปดก็มาอีกดีนะพี่น้อง แปดก็มาเก้าว่ามาเนาะพี่น้องเนาะมาสอง ครับแต่ว่าจับคู่หลุดได้พี่น้องแปดห้าแปดหนึ่งแปดสี่ ครับจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะเลขออกศูนย์แปด นะครับแต่ว่าสองเจ็ดเจ็ดสองก็มีดีพี่น้องเนี่ยชุดวิน แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้จับให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่หลุดนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้องโอ้ปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดหกกับห้าเน้นที่ห้า บ่มาจักตัวเลยพี่น้องหกกับบ่มาห้ากับบ่มา ครับได้แค่แปดห้าแปดหกแปดสี่นะพี่น้องเนาะเจ็ดสองเจ็ดหก อ่ะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชพี่น้อง โอ้ปูโคราชบนล่างวิ่งลูดสองกับสามเน้นที่สามพี่น้อง สามบ่มามาสอง นะครับ แต่ว่าจับคู่พี่น้องเอ้ยจับคู่ไก่สองแปดสองเก้าสองศูนย์ ออกสองเจ็ด นะครับ เอาแตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้องโอ้เซียนหยวน บนล่างวิ่งลูดแปดกับเจ็ดมาทั้งสองตัวพี่น้อง แปดกับมาเจ็ดกับมาเนาะครับเนาะ ครับเน้นพร้อมนี่พี่น้องเจ็ดสอง แต่ว่าเลขออกสองเจ็ดนะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย นะครับ ครับเตรียมเบิ่งดีๆก่อนเด้อพี่น้องแปดสองแปดสามแปดห้าแปดหกบ่มีแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ไปกลับตัวไว้กระดิโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูคำชนพี่น้อง โอ้ปูคำชนบนล่างวิ่งลูดห้ากับเจ็ดพี่น้อง หาบ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาเจ็ด ครับแต่ว่าก็มีเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่พี่น้อง แต่ว่าในชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับมีแปด มีศูนย์มีเจ็ด นะครับแปดศูนย์ศูนย์แปดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าปูนบ่ได้จับให้ จับแค่เจ็ดศูนย์ นะครับ เอาเขาเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูคำชนนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานเนี่ยชุดวินบ่พี่น้องชุดวิน ครับของเซียนหนองหานนี่เลขวินนี่บ่หลุดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขวิ่งห้ากับหก บ่มาจักตัวเลยพี่น้อง ครับมีศูนย์ มีแปด มีเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับศูนย์แปดให้พี่น้อง ครับหกแปด ห้าเจ็ด เอา เขาจะชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์ตามกันต่ออีกนะพี่น้อง ไปต่อครับผม พ่อเซียนเพ่งพี่น้องโอ้ยพ่อเซียนเพ่งบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดพี่น้อง หกบ่มานะพี่น้องเนาะมาเจ็ด ครับชุดวินก็มีเด้พี่น้องแปดศูนย์ศูนย์แปดบ่ครับนี่ แปด ศูนย์นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับให้ นะครับ เจ็ดห้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะออกศูนย์แปดนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆด้วยครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อฉลองนะพี่น้อง พ่อฉลองบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสามเน้นที่หนึ่งบ่มาซ้ำพี่น้องหนึ่งกับบ่มาสามกับบ่มานะพี่น้องเนาะ ครับได้แค่หนึ่งแปดพี่น้องสามแปด ออกศูนย์แปด เลขวิ่งกระลุดนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เซียนหนองคายหลุดเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าบ่มาจักตัวพี่น้องสี่กับห้า ครับมีแต่ศูนย์กับสองตัวเดียว ไปกันคนละทางเนาะพี่น้องเนาะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ อ่ะหลุดก็คือหลุดเนาะครับเนาะบ่ว่ากันนะครับ ของพ่อแต้มก็หลุดคือกันพี่น้อง สุดท้ายยังบ่สุดท้ายนะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อแต้มก็บนล่างวิ่งรูดห้ากับหกก็บ่มาจักตัวพี่น้อง ครับได้แค่ห้าศูนย์หกศูนย์ อ๋อพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ ครับ ไปต่อครับผม พ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อ โอ้พ่อช่างคมพี่น้องบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่ง หนึ่งบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ มาศูนย์ ครับศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกออกศูนย์แปดล่าง ตัวนี้หลุดเนาะพี่น้องเนาะสี่ห้าหกนี่หลุดนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อ พ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อคือเลขลับวงในลาวพัฒนาพี่น้อง ครับเป็นจังไดเนาะพี่น้องมีผู้โศกผู้มันให้ตัวเก่าคักคัก แต่ว่าก็ยังมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์เพิ่นก็บอกกลับตัวด้วยนะครับ ครับวิ่งเจ็ดกับเก้าก็มาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเจ็ดสอง สองเจ็ด นะครับเน้นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ เอาไผกลับตัวไว้ก็ดิโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ เพราะว่าเลขสี่หาง นะครับ ครับก็มีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้หลายคนหลายท่าน เอ่อขอหมายเลขบัญชีมานะครับ ก็เอามาพันของพ่อแต้มนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อแต้มโอนให้อาจารย์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่นะครับเด้อ ธกสนะครับเด้อศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด แปด สอง แปด ห้า ครับแบ่งปันน้ำใจนะพี่น้องเนาะชนะพลพี่น้อง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด แปด สอง แปด ห้า ธกสเนาะพี่น้องเนาะเอาไผโศกไผมัน จากซอยคาสมุดปากกาอาจารย์เพิ่น เนาะครับเนาะคนละเล็กละน้อย ครับผู้โศกผู้มันเนาะพี่น้องเนาะ ครับบัดสุกพบพอกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา ชัดเจนนะเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีได้อพี่น้องเด้อผู้โชคผู้มันเนาะพี่น้องเนาะครับมื้ออื่นพบพ้อกับพ่อแต้มอีก ตามต่อวันศุกร์ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม